กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Most News กับช่วงนี้ค่ะ Most World เรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่น่าสนใจบนโลกใบนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะสองเรื่องราววันนี้น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องหนึ่งนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ เมื่อเด็กน้อยคนหนึ่งเกิดความสงสัยเวลาที่ไปบริโภคอาหาร หรือว่าไปรับประทานไปกินอาหารตามร้านต่างๆ โดยเฉพาะร้านหมูกระทะ หรือว่าร้านที่มีกลิ่นอาหารติดตัวออกมาหลังจากที่เดินออกจากร้านอาหารแล้วน้องสงสัยและตั้งข้อสังเกตว่าจะมีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะช่วยดูดซับกลิ่นต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้ให้จางหายไปได้ เดี๋ยวมาติดตามผลงานของน้องกันค่ะ รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องราว ณ วันนี้พลังงานทางเลือกนั้นถือว่ามีความสำคัญกันมากๆนะคะโซลาร์เซลล์หรือว่าพลังงานโซลาร์เซลล์ในเวลานี้หลายบ้าน เริ่มรู้จักแล้วก็เริ่มที่จะหานำมาติดตั้ง
ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะจะมีข้อมูลดีๆที่เกี่ยวข้องกับโซลาร์เซลล์ที่ถือว่าเป็นพลังงานสะอาดเพื่อโลก จะย้อนกลับไปถึงที่มา จนถึงวิธีการในการติดตั้งการคำนวณ ซึ่งถือว่าเป็นคำถามยอดฮิตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มากๆ ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST WORLD ค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็เป็นความเก่งของน้องคนหนึ่งนะคะที่คิดนวัตกรรมดีๆขึ้นมา
ค่ะ
น่าเสียดายที่นวัตกรรมของน้องในครั้งนี้ไม่ได้มีผมของพี่แนนเป็นส่วนร่วม
อ
คือืถ้าก่อนหน้าที่จะมีการตัดผม
ม
แล้วทราบว่ามีนวัตกรรมมีวิธีการดีๆแบบนี้ไม่แน่นะคะ ผมของณรดาคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีการ เป็นหนึ่งในกระบวนการที่ทำให้นวัตกรรมของน้องนั้นประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้น เมื่อน้องชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากสกลนครค่ะปิ๊งไอเดียดีๆ ที่จะไปศึกษาคุณสมบัติการดูดซับแก๊สพิษ หรือว่ากลิ่นบุหรี่ของเส้นผมจนเกิดเป็นโครงงานนาโนเทคโนโลยีเก๋ๆขึ้นมา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเป็นคุณสมบัติที่ดีของนักวิทยาศาสตร์ในอนาคต นั่นก็คือการเกิดข้อสงสัย แล้วก็ไปทำการศึกษาวิจัย จนกลายเป็นโครงงาน แล้วน้องก็นำโครงงานชิ้นนี้เข้าประกวดในงานนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีระดับประเทศครั้งที่ 6 ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ด้วยวัยเพียงแค่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบนี้
อืม
น่าจะไม่เกิน 16-17 เห็นจะได้
ประมาณ 17
17 ตอนนั้น
ค่ะ
17 ทำอะไรคะ
โจทย์ยางค่ะ
<laughs> เป็นคำตอบยอดฮิตมากๆเวลาหันไปถามแล้ว 17 ทำอะไร 17 โดดยาง
จริงๆ
ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าเด็กนักเรียนในปัจจุบันนี้กับอดีตที่ผ่านมา
อืม
ต้องบอกว่าการปลูกฝังให้แสดงความคิดเห็นการกล้าแสดงออกทางความรู้หรือว่างานวิชาการต่างๆ ปัจจุบันนี้เด็กประถมมีโครงงานเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
โอ
ใน้ขณะที่ในยุคที่เราเรียนชั้นประถมนั้นยังฝึกวาดรูปแล้วก็ตัดเป็นตุ๊กตากระดาษกันอยู่เลย เพราะฉะนั้น
<chuckles>
จะเห็นได้ว่าการปลูกฝังเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้น้องๆในระดับชั้นมัธยมประถมศึกษาแบบนี้ที่จะเป็นกำลังสำคัญของเยาวชนของชาติในอนาคตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้มีโอกาสเรียนรู้เช่นเดียวกันกับงานชิ้นนี้ค่ะ จนมาเตะตาผู้สื่อข่าวหลายๆคนนะคะ แล้วก็ไปอีกหนึ่งบทความที่นำไปสัมภาษณ์เลย
อืม
เราก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ผลงานของน้องคนนี้ก็คือน้องสุพนัทเดชภูมินะคะ จากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลจังหวัดสกลนครค่ะ บอกว่าโครงงานที่ได้มีโอกาสนำมาเสนอนั้น ถือว่าเป็นการศึกษาคุณสมบัติของเส้นผมที่สามารถดูดซับกลิ่น ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเสียงบ่นของคนในครอบครัวเวลาที่ไปรับประทานอาหารนอกบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นหมูกระทะ อร่อยก็จริงแต่ได้กลิ่นตามมาด้วย จะทำอย่างไรดีนะ เวลาที่เราเข้าไปรับประทานอาหาร หรือว่าต้องอยู่ในระแวกหรือว่ากลุ่มคนที่สูบบุหรี่กันเยอะๆ
ค่ะ
แล้วไม่อยากได้กลิ่นต่างๆ เหล่านั้นติดตัวติดเสื้อผ้าตามมา นี่คือแนวคิดจนกลายเป็นโครงงานในงานนาโนเทคโนโลยีนวัตกรรมชิ้นนี้นั่นเองค่ะ
โอ้โห ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราบอกกันมาตลอดเลยว่า บุคลิกลักษณะนิสัยที่สำคัญของนักวิทยาศาสตร์เบื้องต้นที่ควรจะมีเลยก็คือความสงสัย อยากรู้อยากเห็นสงสัยหลายๆเรื่องเกิดขึ้นมาเป็นสมมุติฐาน
ค่ะ
พอมีสมมุติฐานแล้วเนี่ยเกิดขึ้นมาเป็นการทดลอง แล้วก็จะนำไปสู่งานวิจัยต่างๆ ผลงานต่างๆ อีกมากมายค่ะ ด้วยความสงสัยของน้องๆกลุ่มนี้ค่ะ ก็เลยมีการนำเอาปัญหาเนี่ยมานั่งถกเถียงกันกับเพื่อนๆ เกิดเป็นสมมุติฐานขึ้นมาว่าเส้นผมของคนเราเนี่ยมันสามารถที่จะดูดซับกลิ่นได้จริงหรือเปล่าจริงหรือไม่แบบไหนค่ะ ก็เลยมีการทดลองกันเกิดขึ้นว่ากลิ่นแบบไหนนะที่เป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์บ้าง จะไปทดลองในร้านหมูกระทะก็กระไรอยู่ค่ะ ก็เลยมีการทดลองกับกลิ่นควันบุหรี่ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เหมือนกันแถมยังมีสารเคมีต่างๆ ที่ส่งผลกระทบกับสุขภาพอีกมากมายนับ10ตัวเลยทีเดียวค่ะ ก็เลยมีการเริ่มต้นจากไปเก็บสะสมเส้นผมจากร้านตัดผมใกล้บ้าน เอามาทำความสะอาดให้เรียบร้อยตากแดดให้แห้งก่อนเพื่อความสะอาดค่ะ แล้วก็เอามาใช้ในการทดลองโดยการชั่ง แล้วก็บรรจุในถุงผ้าตาข่ายที่น้องๆเนี่ยเย็บมือกันด้วยตัวเองเลยค่ะ แล้วก็มีการทดลองกันเกิดขึ้นค่ะ โดยการแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยหาก่อนว่าปริมาณผมเท่าไหร่เท่าไหนถึงจะมีการดูดซับแก๊สได้มากที่สุด เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด หลังจากนั้นพอทราบแล้วว่าผมปริมาณเท่าไหร่ดูดซับแก๊สมากที่สุด ก็จะเป็นการทดลองระยะที่2ค่ะ ก็คือการนำเอาผมที่เรารู้แล้วว่าปริมาณเท่านี้ดูดซับแก๊สมากที่สุด มาลองแช่เข้ากับสารละลายนาโน เป็นการทดลองต่อไปว่าถ้าเราเอามาแช่สารละลายนาโนเนี่ยมันจะยิ่งมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นไปอีกหรือเปล่านั่นเองค่ะ
นั่นคือ 2 ขั้นตอนของการทำโครงงานในชิ้นนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูค่ะว่าวิธีการทดลองของเขานั้นทำอย่างไรกันบ้าง ลองฟังตามไปแบบช้าๆ แล้วจินตนาการดูนะคะ
ค่ะ
รวมถึงดูภาพประกอบด้วยค่ะ พวกเขาเริ่มทำการทดลองจากการที่นำผมมาใส่ในถุงตะข่ายที่น้องๆนั้นเย็บเองนะคะ โดยแบ่งน้ำหนักในการทดสอบออกเป็นใส่ไปในน้ำหนักที่0ก็คือไม่มีเลย
ค่ะ
แล้วก็มีสารละลายนาโนเข้าไปอยู่ในถุงตะข่ายมี 0.5 1 1.5 ค่ะ แล้วก็ทำการเย็บปิดถุงตะข่ายให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำขวดน้ำอัดลมพลาสติกขนาดใหญ่มาบรรจุน้ำเล็กน้อยนะคะ โดยตวงให้ในแต่ละขวดนั้นมีปริมาตรอยู่ที่ 100 มิลลิลิตรต่อเท่ากันนั่นเองค่ะ ทั้ง 4 ขวด โดยที่ฝาขวดนั้นจะเจาะรูให้มีขนาดเท่ากับรูของมวลบุหรี่นะคะ จากนั้นก็จะจุดบุหรี่แล้วก็หันด้านของก้นกรองบุหรี่ค่ะ เสียบเข้าไปด้านในขวด แล้วก็ทำการบีบไล่อากาศจากในขวดนะคะ1ครั้ง หลังจากนั้นพอบีบอากาศข้างในไปหมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำการดูดสารพิษ ดูดสารเคมี ดูดควันบุหรี่จากก้นกรองบุหรี่เข้าไปในขวดอย่างเต็มที่
อืม
นั่นก็คือเดินหน้าเก็บควันด้วยการบีบขวดเพื่อที่จะดึงควันเข้าไปภายในขวดที่มีน้ำบรรจุอยู่นั่นเองค่ะทำแบบนี้ต้องมีจำนวนครั้งในการนับและทั้ง
ค่ะ
4 ขวดจะต้องทำในปริมาณที่เท่ากัน ก็คือบีบขวด
อืม
30 ครั้ง
ค่ะ
ให้เท่ากันทั้ง 4 ขวด หลังจากนั้นพอครบ 30 ครั้งแล้วนะคะ ก็จะทำการดึงบุหรี่ออก แล้วก็ปิดฝาขวดนั้นให้สนิท แล้วก็ทำการเขย่าเขย่าเขย่าทั้ง
ค่ะ
4 ขวดในปริมาณที่เท่าเทียมกัน ทีนี้หลังจากที่ได้ขั้นตอนในส่วนนี้แล้ว
อืม
น้องก็ต้องมีวิธีการในการสังเกต เมื่อสักครู่นี้บอกเอาไว้แล้วนะคะ ว่าน้องมีการใช้เส้นผม
ค่ะ
ใส่เข้าไปบรรจุทั้ง 4 ขวดในถุงตาข่ายที่เย็บปิดเรียบร้อยแล้วในปริมาณที่แตกต่างกันออกไป โดยมีสารละลายนาโน
ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะมาช่วยให้การดูดซับกลิ่นในครั้งนี้ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ผลจากการทดลองปรากฏว่าหลังจากที่มีการหย่อนถุงเส้นผมลงไปในขวดที่มีการเขย่าเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าเขย่าเรียบร้อยแล้วน้ำที่ผสมกับสารพิษหรือว่าควันบุหรี่นั้นน้ำจะมีสีที่ดำมาก
ค่ะ อืม
ใส่ถุงที่มีส่วนผสมของเส้นผม แล้วก็มีสารนาโนที่ถือว่าเป็นตัวกุญแจสำคัญ ใส่ลงไปทั้ง 4 ขวดในปริมาณที่แตกต่างกันออกไป ทิ้งเอาไว้ 3 ชั่วโมง
ค่ะ
หลังจากนั้นเห็นผลทันทีค่ะว่าในปริมาณของถุงที่มีการบรรจุผมปริมาณ 1.5 กรัม สามารถที่จะดูดซับควันได้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าน้องสังเกตแบบนี้ค่ะ สีของน้ำในขวดนั้นดูใสขึ้นมากกว่าอีก 3 ขวดที่เหลือนั่นเองที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะดำแล้วก็ขุ่น
อื ม
อันนี้คือวิธีการในการสังเกตของน้องค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าการทดลองของเราเนี่ยมีทั้งแบบที่มีเส้นผม แล้วก็มีแบบที่แช่สารละลายนาโนด้วยค่ะ แล้วก็หลังจากที่ทดลองไปนะคะก็พบว่าเส้นผมเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถที่จะดูดซับสารต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาไปชุบไอ้เจ้าสารไทเทเนียมนาโนนั่นเองค่ะ มีการเอาไปแช่เอาไว้ในปริมาณที่แตกต่างกันนะคะ ในระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง พอแช่เอาไว้เสร็จปุ๊บก็เอาไปตากแดดให้แห้งก่อนค่ะ แล้วก็เอามาทดลองกับเจ้าขวดที่ปั๊มควันบุหรี่เข้าไปนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการสรุปออกมาค่ะว่าเส้นผมในปกติแล้วเนี่ยก็ดูดซับสารละลายหรือว่าสารพิษต่างๆ ไปได้ในปริมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเส้นผมที่แช่ไทเทเนียมนาโน ในปริมาณ 0.08 กรัม จะสามารถซับแก๊สได้มากขึ้นไปอีกค่ะ เรียกว่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดกว่าชุดทดลองอีกชุดหนึ่งตอนแรกสุดเลยที่ไม่ได้ผสมนาโนนั่นเองค่ะ รวมไปถึงน้ำที่ตอนแรกมีการปั๊มลมจากบุหรี่ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าเป็นน้ำสีดำ
ค่ะ
พอหลังจากที่ใช้ ในถุงตะข่ายที่ได้ปริมาณที่หามาแล้วว่าถุงตะข่ายแบบนี้เนี่ยได้ปริมาณดูดซับสารที่ดีที่สุด พอเอามาแช่ในน้ำแล้วน้ำมีความใสเหมือนน้ำบริสุทธิ์เลยค่ะ แล้วก็ค่า
ค่ะ
pH เนี่ยเกือบเทียบเท่ากับค่า pH ของน้ำประปาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลย ก็คือถือว่าเป็นการบำบัดน้ำที่ผสมกับควันบุหรี่ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ ส่วนสาเหตุที่น้องเขาสนใจในเรื่องของนาโนเนี่ยนะคะ เพราะว่าน้องเขาได้ยินมาบ่อยค่ะในตามทีวีโทรทัศน์ต่างๆ ว่านาโนเนี่ยมีอนุภาคที่เล็กมากๆ อาจจะช่วยให้พื้นที่ของเส้นผมที่น้องเขาสงสัยว่ามันสามารถซับก๊าซได้เนี่ยอาจจะซับได้มากขึ้นไปอีก จริงหรือไม่อย่างไรก็เลยเกิดการทดลองกันขึ้นมาค่ะ แล้วการทดลองนี้ก็สามารถที่จะตอบข้อข้องใจให้กับน้องได้ว่านาโนนี่แหละ สามารถจะต่อยอดได้ในเรื่องราวต่างๆ ได้อีกเยอะเลย เขาบอกว่าอาจจะต่อยอดเป็นในส่วนของไส้กรองต่างๆ แล้วก็เส้นผมเนี่ยที่อยู่ในร้านทำผม ทุกวันนี้ก็กวาดทิ้งไปจะเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างคุณค่าให้มันเป็นได้มากกว่าขยะที่จะต้องทิ้งไปได้อีกด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นการนำองค์ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมานะคะรวมถึงหาของที่เรียกว่าเป็นของทิ้งของไม่ได้เหลือใช้ด้วยนะคะเป็นขยะแล้วค่ะผมที่ถูกตัดออกไปนั้นนำมาทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็มีการสังเกตจากสิ่งต่างๆรอบตัวน้องมีการดูทีวีรับข่าวสารต่างๆทราบถึงคุณสมบัติของนาโนว่ามีอานุภาพมีประสิทธิภาพในการทำงานนำความรู้ที่ได้เรียนมา
ค่ะ อืม ค่ะ
นำความรู้ที่ได้รับจากการสื่อสารจากโทรทัศน์จากสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆจากการบอกเล่านำมาผนวกรวมกลายเป็นโครงงานที่น่าสนใจแบบนี้นี่คือต้นแบบของตัวอย่างของงานทดลองของโครงงานเท่านั้นยังไม่ได้มีโอกาสนำไปต่อยอดซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าผู้ที่มีเงินทุนในการที่จะสนับสนุนงานวิจัยต่างๆเหล่านี้ที่เป็นโครงงานที่เกิดขึ้นจากเด็กชั้นมัธยมเท่านั้นนะคะน่าสนใจมากๆถ้าหากว่าจะเกิด
ค่ะ
ตัวกรองก๊าซที่ดีตัวการกรองซับดูดพิษต่างๆ
อืม
แบบนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ น่าสนใจมากๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผลงานของน้องๆ จากนักเรียนโรงเรียนที่จังหวัดสกลนครด้วยแล้วกันนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ
ค่ะ
เราไปทำความรู้จักกับพลังงานโซลาร์เซลล์ที่ถือว่าเป็นพลังงานสะอาดเพื่อโลกใบนี้กันดีกว่านะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นกำลังสนใจและเพราะว่าในหลากหลายพื้นที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากพอสมควร
ค่ะ
จะเป็นพลังงานสะอาดที่จะช่วยเรานั้นประหยัดเรื่องของพลังงานไฟฟ้าได้มากยิ่งขึ้น แต่เราจะเข้าใจและเรียนรู้ได้อย่างไรวิธีการหรือว่ากระบวนการในการติดตั้งบ้านเราติดได้ไหม ต้องติดในปริมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวมีคำตอบในช่วงท้ายค่ะโซลาร์เซลล์นั้นในปัจจุบันหลายคนรู้จักกันดี
ค่ะ
แต่ที่มาที่ไปนั้นเป็นอย่างไร โซลาร์เซลล์นั้นคือสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่เรียกว่าโฟโตโวลทาอิกนั่นเองค่ะ โดยแบ่งออกเป็น 2 คำนะคะคำว่า photo เป็นภาษากรีกแปลว่าแสงค่ะ ส่วนคำว่าโวลทาอิกนั้นหมายถึงแรงดันไฟฟ้าที่ได้มาจากชื่อของนักฟิสิกส์ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าอเลสซานโดรโวลตาชาวอิตาลีนั่นเองค่ะ เมื่อนำทั้งสองคำมารวมกันแล้ว ก็สามารถที่จะตีความหมายโดยรวมได้ว่า นี่คือปรากฏการณ์โฟโตโวลทาอิกคือปรากฏการณ์ที่ทำให้แสงกลายเป็นแรงดันไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์ของโฟโตโวลทาอิกนั้นได้รับการค้นพบครั้งแรกเกิดขึ้นในคริสตศักราช 1839 โดยอเล็กซานเดร เอ็ดมันด์ เบคคิเรลนะคะ เป็นนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสค่ะ อาจจะกล่าวได้ว่าเบคคิเรลนั้นคือบิดาของเซลล์รับแสงอาทิตย์เลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเมื่อมีการคิดค้นได้ตั้งแต่แรกสุด ย่อมมีการต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ มีนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยอีกหลากหลายคนพยายามจะคิดค้นต่อยอดแนวคิดของคุณแบคคิเรลนี้ค่ะ จนกระทั่งเมื่อปีคริสตศักราช 1954 ค่ะ มีทีมงานนะจากเบลแลบสหรัฐอเมริกาค่ะค้นพบนะคะการนำเอาลิเธียมซิลิคอนค่ะ
ค่ะ
มาใช้ในเรื่องนี้ก็คือนำเอามาเป็นส่วนประกอบในการสร้างเซลล์รับแสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้ก็สามารถที่จะสร้างเซลล์รับแสงอาทิตย์ได้สำเร็จ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยมีแค่ 6% เท่านั้นค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ มีการคิดค้นต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปีคริสตศักราช 1957 ในปีนั้นนะคะ Hoffman Electronics ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้มีการคิดค้นขึ้นมาอีกค่ะ ประสิทธิภาพของเซลล์แสงอาทิตย์ที่คิดค้นได้ในตอนนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วเป็น 8% แล้วค่ะ โดยที่ Hoffman Electronics ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกด้วยนะคะ ที่มีการผลิตและก็จำหน่ายออกมาในเชิงพาณิชย์ค่ะ ส่วนในปี 1959 นะคะ ก็คือเป็นปีที่มีการผลิตแล้วก็จำหน่ายออกมาในเชิงพาณิชย์ในครั้งแรกนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าดูเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการค้นพบก็คือปี 1839 จนมาถึง 1959 ก็มีการจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ในครั้งแรกนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะคะ ประสิทธิภาพในการที่เราจะซับแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ค่ะ มีผู้ผลิตเซลล์รับแสงอาทิตย์นี่ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดถึงกว่า 40% เลยค่ะ แต่ว่าแน่นอน ราคาเนี่ยยังถือว่าสูงอยู่มากๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้งานเนี่ยทุกวันนี้ยังมีการใช้งานในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศเป็นหลักก็คือเวลาเราออกไปนอกโลกเนี่ยอาจจะไม่มีแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้ามีดวงอาทิตย์นี่แหละค่ะที่ใหญ่แล้วก็อยู่ในอวกาศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการแปลงเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าเอามาใช้ในเรื่องของกิจการอวกาศนั่นเองค่ะ ส่วนในเชิงพาณิชย์เนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นในเรื่องของการใช้งานเนี่ยประมาณแค่ 15%เท่านั้นที่มีการใช้แล้วก็พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็มีการจำหน่ายในเชิงพาณิชย์นั่นเองค่ะ
เพราะว่า 15% ที่เกิดขึ้นจากการใช้งานในเชิงพาณิชย์แล้วยังไม่ลงสู่ครัวเรือนมุมหนึ่งที่เราเคยพูดกันมาอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือเรื่องของราคาค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะถ้าหากว่าตามครัวเรือนต่างๆอยากจะติดตั้งบ้างก็ไม่แน่ใจว่าคำตอบที่ได้นั้นจะคุ้มกับสิ่งที่ลงทุนไปหรือไม่นะคะคุณผู้ชมในส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่กำลังฮิตๆที่พูดกันอยู่ในปัจจุบันนั้นคืออะไรบางท่านบางบ้านทำแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาในพื้นที่ที่เรียกว่ากว้างขวางมากๆ 1คือใช้ไว้เอาทำไว้ในบ้านของเราเองก็คือนำพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาใช้ไว้ในบ้านของเราเองแล้วก็สามารถที่จะนำกระจายคือนำไปแบ่งขายในส่วนหนึ่งให้กับบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าในอีกส่วนหนึ่งของคุณผู้ชมที่ยังไม่เข้าใจว่าแผงโซลาร์เซลล์นั้นคืออะไรพูดให้เห็นภาพแบบง่ายๆแผงโซลาร์เซลล์นั่นก็คือเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ภาพเริ่มชัดเจนมากขึ้น power bank ของเรา
ค่ะ อา
คือแผงชาร์จอย่างชัดเจนเลยนะคะโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์แปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์ให้มาเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็นำไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆถ้าหากว่าเหลือจากการใช้ก็สามารถที่จะเก็บสะสมเอาไว้ในแบตเตอรี่เพื่อเอาไว้ใช้ในยามที่เราต้องการได้นั่นเองค่ะโดยแผงโซลาร์เซลล์ที่มีวัตต์สูงๆนะคะสามารถที่จะชาร์จได้เร็วแล้วก็วัตต์ต่ำนั้นจะชาร์จได้ช้าค่ะโดยจะใช้แสงอาทิตย์นั้นเป็นตัวให้กำเนิดพลังงานไฟฟ้าที่จะสามารถชาร์จเก็บเอาไว้ในแบตเตอรี่ได้เราสามารถที่จะนำมาใช้งานได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะหลังจากที่เกิดพลังงานสะสมในแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โดยไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากโซลาร์เซลล์นั้นจะเป็นไฟ DC 12 โวลต์นั่นเองค่ะ และก็ถ้าต้องการไฟในแบบบ้านนะคะหรือว่า AC 220 โวลต์ค่ะเราเพียงแค่ใช้ตัวแปลงไฟฟ้าที่แปลงจากแบตเตอรี่เท่านี้ค่ะเราก็จะสามารถมีไฟฟ้า
ค่ะ
220 โวลต์ไว้ใช้ได้ฟรีนานกว่า 25 ปีเลยทีเดียว
อื
ฟังแบบนี้ดูคุ้มนะคะ 25 ปีนี้ก็เกือบครึ่งหนึ่งของชีวิตวัยรุ่นแล้ว
ม ค่ะ อา
<laughs> ซึ่งแน่นอนพอฟังแบบนี้หลายคนเริ่มสนใจก็เลยทำให้เกิดคำถามยอดฮิตขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะว่าถ้าหากว่าบ้านของเรานั้นอยากจะติดตั้งขึ้นมา
ค่ะ อืม
เราจะมีวิธีการในการคำนวณอย่างไรแผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวเนี่ยจะใช้พอไหมกับบ้านหนึ่งหลัง
ค่ะ
คำตอบนี้ตอบได้เลยทันทีว่าในแต่ละหลังของบ้านของคุณผู้ชมนั้นมีปริมาณในการคำนวณไฟฟ้าไม่เท่ากันปริมาณในการใช้งานก็ไม่เท่ากันค่ะเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงตอบใช้คำว่าไม่แน่นอนก็ขึ้นอยู่แต่ละการใช้งานของแต่ละบุคคลแต่ละบ้านด้วยนะคะ
อา อืม ค่ะ
เพราะว่าเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราใน1วันว่าบ้านเราเนี่ยใช้พลังงานไปเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนเปิดทิ้งไว้นานมากน้อยแค่ไหนใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
หลอดตะเกียบในขนาด 10 วัตต์ แสดงให้เห็นว่าถ้าเรามีการเปิดไฟดวงนี้เป็นเวลา 10 ชั่วโมง ก็จะต้องใช้พลังงานทั้งสิ้น 10 วัตต์คูณ 10 ชั่วโมงเข้าไป ก็เท่ากับ
อืม
100 วัตต์ต่อชั่วโมง นี่คือการคำนวณแบบง่ายๆ
ค่ะ
แค่เฉพาะหลอดตะเกียบ
อืม
เราก็ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ ไปคำนวณกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในรูปแบบอื่นๆ คำนวณเหมือนกันหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเมื่อรวมหมดแล้วก็นำทุกเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนำมาผนวกรวมกันให้ได้ทั้งหมด แล้วเราก็ค่อยมาหาจำนวนแผงโซลาร์เซลล์ที่จำเป็นจะต้องติดตั้ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีการใช้แผงในขนาด 120 วัตต์ นั่นหมายความว่าถ้าใช้แผงนี้วางไว้กลางแดด 1 ชั่วโมงเราจะได้ไฟสูงสุด
ค่ะ
120 วัตต์ต่อชั่วโมงค่ะ และถ้าวางไว้กลางแดด
ค่ะ
10 ชั่วโมง ก็จะได้ไฟฟ้า 1,200 วัตต์ต่อชั่วโมงนั่นเอง แต่ความเป็นจริงมันอยู่ตรงนี้น่าสนใจกว่านั้นแผงโซลาร์เซลล์เรามาวางไว้กลางแจ้งเพื่อจะทำหน้าที่ในการรับแสงแดด
อืม ค่ะ
1 วันมี 24 ชั่วโมง
ถูก
เราเห็นหน้าตาของพระอาทิตย์กี่ชั่วโมงคะ
นั่นสิ
บางคนบอกว่าก็เห็นตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น
ค่ะ
แน่นอนค่ะ นั่นคือหมายถึงคุณยืนกลางแจ้งกลางสนามหลวงแบบนี้เห็นแน่นอน แต่ในแต่ละพื้นที่ของบ้านคุณเชื่อได้ว่าจะต้องมีต้นไม้คอยปกคลุมมีร่มเงาต่างๆ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพลังงานที่เกิดขึ้นจากการสะสมในแผงโซลาร์เซลล์เอาให้แบบเต็มที่เลยนะ
ค่ะ
6-8 ชั่วโมงเท่านั้นต่อวันที่จะสามารถสะสมพลังงานได้นะคะ นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
รวมถึงปัญหาบางอย่างที่มักจะถูกมองข้าม นั่นก็คือเรื่องของกรณีที่เรามีการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าประเภท AC หรือว่าเป็นไฟบ้านนั่นเองนะคะ
อา
เราจะต้องมีการใช้อินเวอร์เตอร์แปลงไฟก่อนจะนำไปใช้งานค่ะ ซึ่งการแปลงไฟแบบนี้ สูญเสียพลังงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสูญเสียค่อนข้างมาก 10-40% การคำนวณไฟฟ้าในแต่ละครั้ง
ค่ะ
เราจะต้องมีการคำนวณถึงเรื่องของการสูญเสียอินเวอร์เตอร์คือเครื่องแปลงไฟฟ้าเข้าไปรวมด้วยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจแบบนี้แล้วใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในประเภท DC ที่ไม่ใช่ไฟบ้าน เราก็สามารถที่จะใช้งานต่อตรงมาจากแบตเตอรี่ได้เลยทันที ก็ทำให้ประหยัดไฟแล้วก็สามารถใช้พลังงานที่เกิดขึ้นจากแผงโซลาร์เซลล์ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคำถามยังไม่หมดค่ะ ความสงสัยมีมาเรื่อยๆ ความสงสัยต่อไปก็คือว่าเราสามารถที่จะเอาแผงโซลาร์เซลล์นี้เนี่ยไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟเยอะๆ อย่างเช่น เครื่องปรับอากาศแอร์บ้านเราเนี่ยนะคะ หรือว่าเครื่องปั๊มน้ำต่างๆสามารถนำไปใช้ได้ไหม
ค่ะ
นักวิจัยบอกว่าสามารถนำไปใช้ได้ก็คือใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ได้ แต่ว่าด้วยราคาของอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เนี่ยในปัจจุบันยังไม่สามารถที่จะเอาไปใช้แล้วก็คำนวณให้มันคุ้มค่ากับการที่เราจะเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟมากๆ อย่างเช่นเครื่องปรับอากาศ หรือว่าหม้อหุงข้าวตู้เย็นเครื่องปั๊มน้ำแบบนั้น ถือว่าจะยังไม่คุ้มค่ะ มีการยกตัวอย่างด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้กับเครื่องปรับอากาศ 1 ตัว ที่กินไฟประมาณ 1,000 วัตต์ค่ะ เราเปิดสมมุติว่าเปิดตอนนอนตอนกลางคืนละกันประมาณ 8 ชั่วโมง ก็ต้องใช้พลังงานประมาณ 8,000 วัตต์ต่อชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 120 วัตต์ จ่ายไฟคำนวณไปคำนวณมาต้องติดแผงโซลาร์เซลล์ถึง 7 แผง เพื่อที่จะเปิดไฟ 1 คืน ก็ถือว่าไม่คุ้มนะ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์มีราคาค่อนข้างที่จะสูงค่ะ
ค่ะ
นี่ยังไม่นับรวมอย่างที่พี่แนนบอกไปว่ามีปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นแดดออกไม่ออกมีร่มไม้มีเงาตึกต่างๆ อีกหรือเปล่าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเลือกใช้เนี่ยต้องเลือกให้เหมาะกับอุปกรณ์ต่างๆในบ้าน ถ้าเกิดว่าเป็นแค่หลอดไฟส่องสว่าง หลอดตะเกียบยิ่งดีเลย หรือว่าจะเป็นทีวี หรือว่าที่ชาร์จโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยติดแค่แผงเดียวค่ะ ก็สามารถที่จะมีพลังงานเอาไว้ใช้ได้มากพอสมควรแล้ว แล้วก็สามารถที่จะช่วยลดในเรื่องของพลังงานที่ใช้และจะหมดไป เพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นพลังงานสีเขียวใช้มีให้ใช้ได้เรื่อยๆนั่นเองค่ะ รวมไปถึงพลังงานที่ได้จากโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าเกิดว่ามีขนาดเล็กเนี่ยก็สามารถนำไปใช้กับอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานมากๆได้ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าต้องมีการแปลงต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็สูญเสียพลังงานไป
ค่ะ
แล้วก็น่าจะไม่คุ้มนั่นเองค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วหลายท่านเริ่มลังเลนะคะมีอีกหนึ่งข้อแล้วกันค่ะให้ลังเลและกังขาอย่างต่อเนื่องเมื่อสักครู่นี้พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากเวลาที่ตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในบ้านแล้วอาจจะมีร่มไม้หรือว่าเมฆมาบดบัง
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วฟ้าฝนที่ตกบางทีไม่ตกต้องตามฤดูกาล คือบางคนอาจจะมองเป็น
อื ม
period ได้อย่างเช่นฤดูร้อนเราจะตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยแล้วก็ทำหน้าที่ในการเก็บสะสมพลังงานเอาไว้ให้ได้เต็มที่
ค่ะ เก็บเอาไว้ก่อน
หลังจากนั้นหน้าฝนอ๋อแน่นอนว่าแดดไม่ค่อยมีไม่เป็นไรเราไม่ค่อยซีเรียสมาถึงหน้าหนาวอาจจะมีเมฆมาบดบังบ้างแต่เราก็ยังได้แผงโซลาร์เซลล์ในการที่จะสะสมพลังงานกลับมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ประเทศไทยของเราเป็นประเทศพิเศษประเทศหนึ่งค่ะที่ไม่สามารถที่จะเดาถึงเรื่องของฤดูกาลได้คำถามเกิดขึ้นมีอยู่ว่าและถ้าหากว่าฝนตกฟ้ามืดครึ้มเมฆบังขึ้นมาคุ้มค่าไหมกับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เอาเป็นว่านะคะจะให้
<laughs> ค่ะ
คำพูดหรือว่าคำแนะนำไปแต่การตัดสินใจอยู่ที่ตัวของคุณผู้ชมค่ะแผงโซลาร์เซลล์จะทำงานได้ต่อเมื่อ
อืม
แผงโซลาร์เซลล์นั้นได้มีการสัมผัสถึงแสงสว่าง
ค่ะ
ที่อยู่บนฟากฟ้านั่นหมายถึงว่าถ้า 6 โมงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมีแสงสว่างที่ไปสัมผัสถูกกับแผงโซลาร์เซลล์นั่นหมายถึงว่าแผงโซลาร์เซลล์ของคุณนั้นทำงานในการที่จะทำหน้าที่เก็บสะสมประจุไฟฟ้าต่างๆเพื่อเอาไว้ใช้ทำงานแล้วแหละค่ะจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่ตามแต่พลังงานหรือว่าแสงสว่างที่จะถูกส่องถึง
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงแสงสว่างนี้ไม่ได้หมายความว่ามีแสงแล้วจะสามารถชาร์จไฟได้อย่างเต็มที่ 100% เต็มนะคะขึ้นอยู่กับความสว่างของแสงสว่างที่ส่องมาถึงด้วยดูเหมือนซับซ้อนพูดง่ายๆค่ะปลั๊กไฟบ้านเรามันจะมีตัวที่สามารถเสียบแล้วไฟเดินได้อย่างเต็มที่
อา อืม ค่ะ ค่ะ
กับปลั๊กบางตัวที่เราใช้งานค่อนข้างนานแล้วสังเกตไหมคะว่าบางทีเวลาเราไปชาร์จโทรศัพท์หรือว่า
อืม
ใช้กับวิทยุหรือว่าโทรทัศน์บางยี่ห้อหรือว่าบางรุ่นเนี่ยจะค่อนข้างหลวม
ค่ะ อ๋อ
เต้าปลั๊กกับตัวเสียบปลั๊กเนี่ยจะค่อนข้างหลวมเพราะฉะนั้นไฟเหมือนจะทำงานแล้วก็สะดุดอยู่บ้างเช่นเดียวกันกับเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์ถ้าหากว่าแสงสว่างส่องถึงบ้างไม่ถึงบ้างสว่างน้อยบ้างสว่างมากบ้างก็จะทำให้พลังงานในการที่จะสามารถเก็บรักษาไว้ใช้ทำงานได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ตามแต่ประสิทธิภาพ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นไหมคะว่า
อืม
ประโยชน์ที่เราจะได้จากพลังงานสีเขียวนั้นมีอยู่เยอะจริงๆค่ะ แต่ตอนนี้ค่าความเสี่ยงของตามครัวเรือนต่างๆ
ค่ะ
ที่อยากจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในมุมมองของณัฐดาเองละกันนะคะ
อืม
มองว่าอาจจะยังไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่จะเลือกมาใช้งาน แต่ถ้าในกิจการอวกาศแน่นอนว่านักอวกาศหรือว่านักบินในส่วนของนอกโลกเลย
ค่ะ ค่ะ
ทางองค์การนาซาหรือในส่วนของการทำงานต่างๆ แบบนั้น สามารถที่จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้อย่างเต็มที่ 1 เพราะว่าไม่สามารถหาพลังงานไฟฟ้าจากไหนได้
ถูกต้อง
2. ยานอวกาศต่างๆ หรือว่าดาวเทียมต่างๆ ที่ขึ้นไปอยู่นอกโลกนั้น
ค่ะ
สิ่งเดียวที่สัมผัสได้ก็คือแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นจึงเกิดเป็นพลังงานแผงโซลาร์เซลล์ที่ถูกนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์
อืม
ในมุมมองของครัวเรือน เชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะ พลังงานที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะพลังงานสีเขียวที่โลกใบนี้กำลังต้องการเนี่ย ในอนาคตข้างหน้าคุณได้ใช้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่คุ้มค่าแล้วก็ไม่เหมาะสม สิ่งเดียวที่เราทำได้นะเวลานี้ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะพลังงานหาร2เปิดทีวีทิ้งไว้แล้วไม่ชอบดูพี่ทำอย่างนี้กับหนูมันบากรู้ไหม
ค่ะ อืม นานมากเลย
โอ้โหรู้อายุทันที นั่นแหละค่ะ คือต้องช่วยกันประหยัดไฟใช้หลอดตะเกียบและช่วยได้นิดนึงอย่างน้อยนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
จาก 100% ช่วยได้สัก 10% ก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่าย
ใช
รวมถึง่ทำให้พลังงานไฟฟ้าในโลกใบนี้ในประเทศไทยของเรานั้น ถูกใช้งานน้อยลงก็ยืดอายุในการใช้งานให้ได้นานมากขึ้นแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ
ทีวีไม่ดูก็ปิดไฟในส่วนนี้ไม่ใช้ก็ปิด
อืม
แค่นี้คนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือ ประเทศไทยของเราจะได้มีไฟฟ้าเอาไว้ใช้ รอจนกว่านักวิจัยนักวิทยาศาสตร์นั้นจะหาวิธีการทำให้แผงโซลาร์เซลล์ถูกลง แล้วมีกระบวนการในการจัดเก็บในการใช้งานได้ดี และมีข้อแม้ที่น้อยลงกว่านี้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะ
ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้า Most 4D มีข้อมูลดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมอยู่สักครู่เดียวค่ะ